พี่จ้าไอคนนัดอะไปไหน ผมอุตส่าห์ลงทุนมาจากโคราชทิ้งงานแข่ง
หัวสักอ่ะหัวสักไปไหนหัวสักอ่ะ
ค่าสมัครก็ทิ้ง
พี่อุตส่าห์จะไปรับลูกนะพี่อุตส่าห์ไม่ไปรับลูกนะเนี่ย
นี่เพื่อมาเนี่ยเขาเลี้ยเนี่ย วู้ คือกระจอกแท้ ขุดดินฝังเลยเด้อ โก
ครับ
พอเวลามาขี่เขาเขียวนัดกันอย่างดีก็สไตล์เดิมทอดไข่ ติดทอดไข่ประจำ
ก็ไม่รู้ก็
จะกี่ไฟก็ติดทอดไข่
บอลไม่แวะไปรับแกหรือเปล่าเพราะว่าพี่โพดบอกว่าบอลจะเข้าไปรับ
แล้ว ไม่แล้วพี่โพดบอกว่า น้าใหญ่บอกว่าผมไปรับ
บอลไม่รับแกมานะ
ผมไปบอกตอนไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ด้วยดิ หลอกแต่ลูกน้องมาโดนเชือดตัวเองตาขาวขาวเหมือนไข่ขาวอ่ะก็เลยทอดไข่ เดี๋ยวเปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เป็นไง
อ๋อ เมื่อกี้มันเป็นเทคนิคครับ
ทำไงเมื่อกี้
slap แล้วก็ double บิด
แล้วรถมันเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ย
แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่ double มัน triple ครับ มันก็เลยหงายหลังเลย
หงายหลังเลย
ใช่
ไม่แล้วใครหลอกพี่โพดมาทำไมไม่มาด้วยอ่ะ
ฮะ
ใครหลอกพี่โพดมาเนี่ย
เฮ้ยผม มาเอง
อ๋อ ไม่เอ่ยนามใช่ไหมหลอก
ไม่ต้องหลอก ไม่หลอกผมก็มา
แต่ก็ไม่มานะ ผมว่าน่าจะฟิตกว่าอาจารย์แล้วนะอาจารย์นี่ผมว่าน่าจะปัดเกรดไปเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวผมไล่ตกไปอยู่คัสแซดแซดแซดเลย
ให้อภัย แกทำเพื่อครอบครัว
โอ้
ครอบครัวต้องมาก่อน
ไม่ ตาขาวเหมือนไข่ขาวทอดหรือเปล่า
เอาละ บอล พี่ใหญ่นัดเขาเขียวเป็นไงบ้าง โอ้
ไม่มาอ่อน
ครับวันนี้อยู่เนิน2นะครับ นี่ครับประชากรวันนี้มากันเยอะครับ
ดูมือใหม่หน่อย
เอาสวัสดีครับอันนี้มือใหม่ครับ
มือใหม่มือใหม่ขึ้นมาแล้วครับ มือเก่ามือเก่า
มือเก่าพูดนังก็มือเก่าอ่ะ
มืออาชีพเมื่อไหร่จะขึ้นมา
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่ไหนครับ
โอ้ตายแล้วอันนี้จะหลับแล้วหลับได้กี่ตื่นแล้วพี่
เกือบสองตื่นแล้ว
<laughs> สุด พี่ต้องขยี้นะ
โดนบักอ้วนโดน
โอ้โหตายแล้ว
ไม่พี่โก้บอกวินยังไม่มีโผล่สักลายเลยนะ
เอา
ทำไงไม่รู้ส่งแต่ลูกน้องมา
เมื่อกี้ลูกน้อง
ไม่แล้วโกหกลูกน้องด้วยบอกว่าเดี๋ยวผมไปรับ
เอาตายแล้ว
เปล่าหลอกลูกน้องมาโดนเชือดลูกพี่ตาขาว
ฮอตครับฮอต เป็นไงฮอต
อะไรนะ
บอวินให้บ้านบึงขี่ขึ้นให้แล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่อนงาน
เมื่อกี้หงายรถทับโอ้โหนึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว พี่ปูรีบกระโดดลงไปกู้อย่างไวเลย สมโพธมือตึงนะครับ ใครไม่รู้หลอกสมโพธมาแต่ตัวเองไม่มา ผมก็ไม่อยากพูดหรอกไม่อยากเอ่ยนาม
เนินชลี ที่หนึ่งครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
ไม่ถึงไม่ต้องมาทางนี้หรอกครับ โทษทีไม่ใช่สายอ้อมครับผม
เฮ้ย พูดอะไรมึงดูเขาดูเกรงใจคนอื่นเขาด้วย
พูดตามความจริง
ไม่ได้เก่ง
เมื่อกี้ลากไม้ผมไม่อยากปีนตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยเห็นล้มไปสองคันจริง
เย้
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ร่วมเนี่ยยกรถคันมือห่างไม่เชื่อ ลมรถเนาะอาจจะเพิ่ม ร่มก็คือร่มนะ
โอ้พี่
เรียบร้อยวะ บอกว่าจะเฮ็ดจังซั่น เดี๋ยวมานั่งพักตรงนี้กัน ถอดหมวกแล้ว โอเค
ใครหลอกมาวันเนี้ย มีใครหลอกมาเปล่าเนี่ย
ใครหลอกมา
แล้วอันนี้กี่รอบ
สองรอบนี่แล้ว
นี่ครับ ใครไม่รู้พาเขามาแต่ตัวเองไม่มา นัดอย่างดี ใช่ไหมพี่โพด พี่โพดเป็นอาจารย์แล้วคนนั้นผม แก่กล้าวิชาไม่ไหวแล้วนั้นของเสื่อมผมปัดตกเลยนะ หลายรอบแล้วนะไม่มาสักทีเนี่ย ไปไหนเนี่ยอันนี้ไปไหนเนี่ยช่วงบ่าย
รักษาตัวก่อน
อ๋อช่วงบ่ายกลับไปรักษาตัวก่อน <laughs> ไปแล้ว หนีกลับแล้ว เสียกุ้งบ่อวิน แต่คนหลอกมาไม่มาสักทีอยากเชื่อคนหลอกมา งดเง็ดมาจากเขาก็โดนแล้ว คันนี้ mark ไว้เลย
mark ไว้แล้วผม mark ไว้แล้ว
mark ไว้แล้ว อันนี้โชว์กายกรรมแน่
ไม่ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยว
เรียบร้อย มาเล่นอะไรกันครับผม นี่พี่เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่ง ที่เหลือได้ดึงหมดครับผม นี่นะครับมือตึงบ่อวินให้พี่แกะดึงขึ้นนะครับผม
ไม่ได้บอกแล้วว่าแล้วดึงเองอ่ะอาสา
ดึงขึ้นแล้วหนึ่งดึงขึ้นแล้วนะหนึ่ง
กูไม่ได้บอกแล้วแม่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเจ้าก็เต็มใจบ่ขัดขืนบ่แสดง
ไม่ต้องดึง
บ่แสดงอารยะขัดขืนจบเลยบ่อวินจบไปหนึ่งแล้วนะครับ ดึงขึ้นนะหนึ่ง
นี่ดูไปท้ายก่อน สองรอบแล้วครับ เสียกุ้งผม บอวินไม่มาเลย